เริ่มต้นวันใหม่แหมวันนึ่ง เข้าหน้าแล้งแห้งไขมาติ๊กๆ แล้วครับผม สุมไฟลวกบ่าแขว้งเนาะ แล้วก็มะเขือหน่อม ปิ้งหอมแดงสามสี่หัว มะเขือส้มจี๊นสักสามแก่นนึ่งนะครับ เยื่อยเปลือกออกพร้อมกับหอมแดง รอมันเย็นก่อนเนาะ ออกแล้งเมื่อใด ดอกลมแล้งก็จะบานเหลืองงามจะอี้นี่แหละครับ จี่พริกใส่ครก ใส่เกลือ ผงเทวดา ตำหื้อเข้ากั๋น ปรุงรสชาติหื้อเรียบร้อยเน่อ ตั้งหม้อขางเจียวหอมเตียมก่อนนะครับ จ่าวน้ำมันหื้อมันหอม รสชาติคล้ายๆ น้ำพริกอ่อง แต่เฮาบ่ใส่หมูบดละอั้นเนาะ กิ๋นกับมะแขว้งลวกสุกกับมะเขือหน่อม แก่นน้อยๆ นึ่งนะครับ พร้อมกับผักขี้เหล็กลวก ยอดอ่อนขมจ่อมหล่อม <laughs> น้ำแก๋งตวยเน่อ กับแก๋งผักบุ้งเมืองใส่สามจั้น แก๋งเทโพแบบเมืองๆ นี่แหละครับ แต่เฮาบ่ใส่กะทิ ก็ลำไปแหมแบบนึ่งนะครับ เป๋นกับข้าวเหนือของกิ๋นเมืองตี้น่าจดจ๋ำแหมเมนูนึ่งเน่อ